สวัสดีค่ะทุกคนด้าเองนะคะ หนูจะออกมาขอโทษในเรื่องที่หนูผิด และในสิ่งที่หนูบางอย่างหนูอาจจะพูดไม่จริง แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกัน อันนี้หนูออกมาขอโทษในส่วนที่ของหนู หนูต้องขอโทษมากๆ แล้วก็ไม่ว่าสังคมจะให้โอกาสหรือว่าไม่ให้โอกาส แต่หนูอยากให้จบเรื่องแค่นี้ หนูไม่อยากให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ถามว่าหนูอ่ะมีที่ยืนในสังคมไหมหนูไม่มี และตอนนี้หนูเองก็กำลังจะกลับบ้าน หนูขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษคนลาวแล้วก็คนไทยทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิด ทุกคนอยากด่าหนูก็ห้ามไม่ได้ ห้ามคนพิมพ์ด่าไม่ได้ หนูจะห้ามว่าอย่าด่าหนูนะอย่าเอาคลิปหนูไปลงนะ หนูก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อทุกคนตัดไปลงแล้ว ก็หนูก็ต้องขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด หนูขอโทษมากๆ ขอโทษในส่วนที่หนูผิดจริงๆ
ไหว้สวยรวยคำพูดสวยเพราะปากสาวลาวในที่สุดไม่มีที่ยืนในสังคมไทยต้องกลับไปตั้งสติตั้งหลักใหม่กลับลาวไปไหว้พระหลายๆวัดเลยจะได้ดึงสติกลับมาที่ได้พูดอะไรผิดไปตอนพูดเราเป็นนายมันแต่พอพูดออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นนายเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่ได้กระทำสวัสดีค่ะพบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณทุกๆ FC ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะที่มารับฟังช่อง Pa Duern Channel นะคะขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องจ๋าน้องสาวลาวคนนี้เห็นไหมล่ะคะตอนนี้ก็ต้องออกมาไหว้สวยรวยคำพูดให้กับชาวโซเชียลต่างๆที่น้องได้ทำอะไรผิดลงไปได้พูดอะไรผิดไปหลายคนก็เตือนแต่น้องก็ไม่ฟังดึงดันที่จะบอกว่าตัวเองเก่งตัวเองชนะแล้วเป็นยังไงล่ะคำพูดที่หลายๆคนเขาเตือนแล้วไม่ฟังมาวันนี้ต้องกลับมาไหว้สวยรวยคำพูดให้กับคนที่หลายๆคนที่น้องไปพูดหรือว่าไปทำอะไรเอาไว้อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะแล้วจากนี้ไปป้าเดือนก็มีอีกคลิปหนึ่งว่าเพราะอะไรน้องถึงได้มาไหว้สวยรวยคำพูดอย่างนี้เคยพูดเอาไว้และเคยทำอะไรเอาไว้อย่างไรนะคะคำพูดของน้องที่หลายๆคนเตือนแล้วไม่ฟังป้าเดือนก็มีคลิปมาให้ดูนะคะเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
หนูอยากจะออกมาชี้แจงในด้านของหนู มีคนบอกว่าหนูอะเข้ามาแบบผิดกฎหมายเข้ามาแบบเถื่อน ถ้าหนูเข้ามาแบบเถื่อนจริงๆ ทำไมหนูต้องไปทำพาสปอร์ตให้เสียเงิน 4-5 พัน ทำไมหนูต้องปั๊มพาสปอร์ตตอนขาเข้ามาประเทศไทย เสียเงิน 400-500 เพื่ออะไรคะ แล้วทำไมหนูต้องไปรายงานตัวที่ตม.เสียเงินให้กับตำรวจ อันนี้คือเถื่อนเหรอคะ หนูอยากรู้ แล้วที่บอกว่าหนูอะท้าทาย หนูไม่ได้ท้าทาย แล้วที่มาบอกว่าหนูไม่ยอมอ่อนข้อไม่ยอมออกมาขอโทษ ที่หนูไม่ขอโทษ เพราะหนูไม่ผิด ทำไมพี่ไม่บอกให้คนที่มันมาด่าหนูก่อน ทำไมไม่ให้เขามาขอโทษหนูบ้างสิ แล้วให้หนูไปขอโทษคนที่มันด่าหนู พี่เอาอะไรคิดอยู่ สิ่งที่พี่พิมพ์ลงไปทั้งหมด มันไม่มีอันไหนความจริงเลย เรื่องอะไร หนูขอโทษเรื่องอะไร มีคนสงสัยว่าหนูอ่ะมีแค่พาสปอร์ตท่องเที่ยวทำไมถึงแจ้งความได้ หนูเดินเข้าไปในโรงพัก หนูก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าหนูต้องการแจ้งความ แล้วก็หนูก็แคปหน้าจอที่ทุกคนด่าหนูที่ไม่ดี แล้วก็คนที่เอารูปหนูไปตัดต่อลง เอาคลิปไปตัดต่อลง เอาไปพูดลง แล้วหนูก็เลยให้กับตำรวจว่าช่วยตามคนนี้ให้หนูหน่อย แล้วก็คนนี้คนนี้ช่องคนนี้คือมาด่าหนูมาว่าให้หนูวิจารณ์หนูต่างๆนานาว่าหนูในทางที่มันผิดและมันไม่ใช่ความจริง เรื่องสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็เหมือนกัน ซึ่งหนูสูบตอนที่หนูไปเที่ยวผับมันเป็น 2022 แล้วอีกคลิปหนึ่งมันคือปีของปีที่แล้ว แล้วเขาไปตัดต่อลงไปหาว่าหนูลักลอบเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งหนูก็บอกกับตำรวจว่าหนูมาถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งคนพวกนี้ก็คือด่าหนูเสียหาย หนูก็เลยเอาสิ่งนั้นไปแจ้งให้กับตำรวจ
เห็นกันแล้วนะคะว่าสาวลาวคนนี้เธอซวยเพราะปากจริงๆซวยแล้วซวยเลยนะคะ เพราะว่าปากของเธอนั่นเองในที่สุดก็ไม่มีที่ยืนในสังคมไทยต้องกลับไปตั้งหลักไปตั้งสติที่ประเทศลาวแหล่งที่เธอจากมานั่นเองนะคะในที่สุดก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้อภัยคนที่เอาคลิปของเธอไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆ YouTube เอ่ย TikTok เอ่ยหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่มีหลายๆคนเขาเอาไปลงกันนะคะน้องสาวเรายิ่งห้ามคนอื่นๆก็เหมือนยิ่งยุให้คนอื่นเอาเรื่องราวของเธอไปลงในแพลตฟอร์มของเขากันเรื่องราวก็เลยบานปลายไปใหญ่เลยยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งยุหลายคนก็เตือนว่าให้เงียบๆซะทุกอย่างก็จะดีขึ้นว่าเธอนั่นน่ะกำลังจะทำผิดอยู่ การที่เข้ามาเมืองไทยนั่นน่ะมีพาสปอร์ตแค่ใบเดียวแต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานก็เหมือนกับว่าเธอเป็นแรงงานเถื่อน ไม่มี ใบอนุญาตทำงานเธอก็ไม่สามารถที่จะทำงานในประเทศไทยได้หรือว่าเรื่องราวอื่นๆก็ตามแต่นะคะ แต่เพราะความที่นิสัยของเธออยากเอาชนะคนอื่นอวดดีของเธอสาวลาวก็ไม่ฟังใครนะคะ ยังปากเก่งใส่ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะหาที่ยืนไม่ได้อยู่แล้วหลายๆคนก็เตือนหลายๆคนก็พูดให้สาวลาวคนนี้ได้สติ ว่าที่สาวลาวพูดอยู่น่ะ มันผิดทั้งหมด ทนความกดดันไม่ไหวนะคะสาวลาวคนนี้ทนความกดดันไม่ไหวก็เลยต้องออกมาขอโทษทุกคน ที่เธอว่าเขาไปบ้างแล้วทำผิดอะไรไปบ้างแล้วสาวลาวก็ตอนนี้ตกงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะการกระทำของเธอเอง แล้วตอนนี้ก็ไม่มีที่ยืนไม่มีงานทำต้องหอบผ้ากลับลาวไปตั้งสติใหม่คงต้องไปไหว้พระหลายๆวัดอยู่ล่ะนะคะที่ประเทศลาวถึงจะได้สติกลับมาเนาะแต่สาวลาวก็ขอโทษแล้วนะคะน้องสาวลาวเธอก็ขอโทษทุกคนแล้วนะคะ ขอโทษทุกอย่างที่ได้พูดและทำลงไปยอมรับว่าผิดไปแล้ว ผิดจริงจึงขอโทษขอให้ทุกคนให้อภัยหลายๆท่านที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วคิดอย่างไรคอมเมนต์ไว้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆน้องสาวลาวคนนี้เขาก็ขอโทษแล้วเนาะอย่างน้อยๆก็มีอีกคนหนึ่งที่ทำผิดก็ยอมรับผิด แล้วก็มีหลายๆคนที่ทำผิดแต่ก็ไม่ยอมขอโทษอย่างน้อยๆน้องสาวลาวคนนี้เขาก็ยังออกมาขอโทษเพราะว่ามีหลายๆคนเตือนสติของเธอให้เธอได้ฉุดคิดว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นน่ะสิ่งที่พูดลงไปนั้นน่ะมันผิดจริงเพราะว่าการที่เธอทำอะไรลงไปแล้วเนี่ย ทำให้คนอื่นน่ะเขาเดือดร้อนไปด้วยเพราะว่ามีคนลาวหรือว่าคนต่างชาติหลายๆคนในประเทศไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วใช้พาสปอร์ตเข้ามาเพียงใบเดียวแล้วหนีวีซ่า จากวีซ่าท่องเที่ยวกลับมาเป็นวีซ่าทำงานลักลอบทำงานอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแค่สาวลาวคนนี้หรือว่าต่างชาติอย่างเช่นชาวพม่าในตอนนี้ก็กำลังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่จึงอยาก จะให้สาวลาวคนนี้หยุดพูดหยุดการกระทำของเธอซะเพื่อที่คนอื่นๆเขาอยู่ดีมีความสุขจะได้ไม่พลอยเดือดร้อนไปกับเธอด้วยแต่ความที่ดื้อรั้นของเธอเธอก็ ตั้งสติไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเธอก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะคนไทยเราหลายๆคนหรือว่าคนลาวหลายๆคนก็ตามได้เห็นคลิปนี้แล้วที่น้องขอโทษคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เอาไว้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ